สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวตึงครับ เป็นเสาร์วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับพี่น้องครับ บ่าวตึงก็มีงัวแม่ลูกงามๆครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับโคมนี้ครับราคาเบาๆครับพี่น้องครับ สามหมื่นสามพันครับลูกเพศเมียอย่างดีครับ ลูกไว้สองเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องครับ เลี้ยงอีกบ่โดนเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับแม่เพิ่นครับ เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับงัวสดแห้งครับ เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับแม่เพิ่นครับ เป็นลูกเพศเมียไว้สองเดือนกว่าครับ บ่าวตึงได้ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้แล้วครับเปลี่ยนเข้าใหม่ให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สดแห้งครับงัวครับ งัวลูกแรกครับ แม่ถ่ายสูงร้อยยี่สิบครับโคนหางใหญ่ๆครับ เพศสีดำครับ แข้งขาประกันให้สิบห้ามือครับ ส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับโคมนี้ครับ โอ้งามแห้งครับพี่น้องครับสดแห้งครับ ไปหางัว ไทยกลางราคาเบาๆครับสามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับนาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ ลูกย่านๆเลยครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ งัวอยู่บ้านนาหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เพศเมียอย่างดีครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นครับ ใกล้ๆครับบือลึงครับ งัวลูกแรกนะครับงัวลูกแรกครับ ถึงเชื่องครับโคมนี้ครับ เบิ่งเพศครับ แม่โค่นหางใหญ่ๆครับ กกหางใหญ่ๆเลยครับ งามครับงวนนาเลี้ยงครับอีกหนึ่งโคมครับสามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับสนใจโทรมาได้ครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้มีงัวโคมแม่ลูกมาฝากพี่น้องหนึ่งโคมครับ หนังหนาครับหนังหนาขนเรียบครับ ลูกย่านอยู่ครับพี่น้องครับลูกย่านอยู่ครับ นมสีเต้าครับ พอดีเลี้ยงครับพี่น้องครับซ้ำนี้ครับ งัวกลางๆครับ หูลายจนบ่อย่างยางครับพี่น้องครับ ลูกสาวครับวัยสองเดือนกว่าครับกำลังเป็นตาฮักเลยครับ เป็นลูกผสมโตมากครับ ลูกสาวครับ ลูกต่อไปแนะนำผสมเทียมเลยครับเพราะว่าแม่เพิ่นดีอยู่ครับ พี่น้องครับ ให้ลูกสุดยอดครับ เบิ่งครับอีกฝั่งหนึ่งครับ นมสีเต้าครับสดๆเลยครับ งัวลูกแรกครับ สามหมื่นสามพันครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ ไก่ๆโทรมาเลยครับบ่าวตึงพร้อมจัดส่งครับ ฉีดยาแล้วครับขาพยาบำรุงเรียบร้อยครับแม่ครับ เปลี่ยนเข้าใหม่ให้เรียบร้อยครับ บ่ยากครับบ่มีปัญหาครับ กีบเล็บขอเท่างามครับปกติครับ งัวสดๆเลยครับงัวลูกแรกครับ ลูกสาวครับลูกสาวครับ ตามมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ เอา ไปแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันอีกคลิปหน้าพุ่นละครับ พี่น้องครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อสามหมื่นสามพันครับ งัวสดๆเลยครับพี่น้องครับ ลูกแรกครับงัวลูกแรกครับ สวัสดีครับผม